สวัสดีครับ สวัสดี วัยรุ่นเมกัน ไม่ใช่ดิ สวัสดีวัยรุ่นอเมริกัน นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม American Truck Simulator นะครับดีวันนี้ผมมาแวะซื้อ กาแฟนะครับ จิบกาแฟนะฮะ แต่ว่า มาจอดตรงนี้ไม่ได้นะครับ จอดสั่งออเดอร์ไม่ได้ ชนป้ายตรงนี้ครับผม <laughs> นะครับก็ผมมีรถคันนี้นะครับ เป็นInternational นะครับ International ใช่ไหมInternational นี่แหละนะครับ ก็ สวยมาก คันนี้สวยมากนะครับผม แล้วก็มี mod พ่วงมาด้วยนะครับ mod พ่วงแต่งครับผม52 ฟุต เอ้ย52 53 ฟุตนี่แหละนะฮะ สวยมากนะครับ ผมใส่เป็นสีเมทัลลิกนะครับ สีฟ้าเงาม่วงนะครับ สีฟ้าเงาม่วงนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูผมปรับสียังไงนะครับขึ้นภาพให้ดูครับ โอเคผมปรับสีประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไฟนะครับ ไฟแต่งนี่สวยนะครับ แต่งทั้งข้างด้านท้ายด้วย แล้วก็แต่ง หลายจุดเลยนะครับ นี่ตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงครอบล้อก็แต่งได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ แต่งแบบ สวยๆเลยเนี่ย ประมาณนี้เลย ว้าวเลยนะครับ แล้วก็ไฟที่ผมใส่ไม่ครบเลยเนี่ย <laughs> ด้านข้างตรงนี้ใส่ไม่ครบนะฮะ แต่ว่าในคลิปนั้นผมไม่ได้แต่งให้ดูแบบละเอียดนะครับ ผมแต่งแบบ แบบจุดแบบประเภท part นะครับ part ด้านหน้าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเป็นไม่ได้แบบใส่ไฟแบบละเอียดนะครับ ไฟและล้อนี่ผมไปใส่ทีหลังนะครับ mod ล้อนี่ผมแจกใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคนะฮะโอเคประมาณนี้เลย แล้วก็ ในคลิปนี้จะสอนลงตัวรถแล้วก็ตัวพ่วงแล้วก็เครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ CAT 15นะฮะเสียงก็ประมาณต้นคลิปเลยที่ผมขับให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็ผมไปแต่งเพิ่มเติมเอาทีหลังนะครับ ปรับสีอะไรทีหลังนะครับ ผมไม่ได้แต่งให้ดูแบบละเอียดนะครับ โอเค ไปโหลดและลงและแต่งให้ผมจะแต่งให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันในวันนี้นะครับ แต่ว่าสอนลงก็สอนลงแบบละเอียดเลย โอเค ไปดูกันเลยครับ หมุนรถไฟ ละครับคุณผู้ชมครับวิธีดาวน์โหลดนะครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใต้ description เลยนะครับก็ โอมีอยู่หลายลิงก์ด้วยกันนะครับวันนี้ ลิงก์แรกนะครับจะเป็นตัวรถนะครับกดดาวน์โหลดครับผม ลิงก์ต่อไปจะเป็น อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพ่วงนะครับ พ่วงแต่งนะครับ โอเค ลิงก์ที่2เป็นพ่วงแต่ง กดเข้าไป รอสักครู่โอเคเด้งมาแล้ว แล้วก็ลิงก์ที่3นี่จะเป็นไฟพ่วงนะครับไฟพ่วงแต่งนะครับโหลดเข้าไป แล้วก็ลิงก์ที่4ครับผมเป็น เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ CAT นะครับ C15 นะฮะเครื่องยนต์ CAT C15 ที่เราจะใช้ในวันนี้ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ โอเค กดดาวน์โหลดตรงนี้ ชึบ ขึ้นไหมเนี่ย โอเคขึ้นละทีนี้รอสักครู่นะครับรอให้มันเสร็จทั้ง4ไฟล์นะครับMediaFire นี่มันไม่ค่อยบัฟความเร็วให้นะรอไปก่อนนะครับเอาละครับ ดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ4ไฟล์ด้วยกันก็ show in folder เลยนะครับ4ไฟล์นี้นะครับล่าสุดนะครับ ทีนี้ปิดเบราว์เซอร์ออกไปครับผมทีนี้เปิดโฟลเดอร์ mod นะครับขึ้นมาไปตรง document ครับแล้วก็ไปตรง American Truck ครับ แล้วก็ไปตรง mod ครับผมทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเอาทีละ mod แล้วกันโอเค อันนี้ Light Pack ตัวนี้ลากเข้าไปนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ dot zip ขอเปิดดูก่อน ทำไมมันครอบอย่างนี้โอเคอันนี้เอาโฟลเดอร์ที่อยู่ข้างในนะครับ ลากเข้าไป โอเคเรียบร้อย อีกอันนึงก็ ใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในเป็น SCS ลากเข้าไป ชึบ โอเคเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งครับ ใช้โฟลเดอร์เหมือนกันครับผม ชึบ เรียบร้อยละ4ตัวนะครับ โอเค ก็โอ้บางไฟล์นี่เป็นจิกเลยนะโอเค ทีนี้นะครับเราเข้าเกมครับคุณผู้ชม เราไปแต่งดูว่ามัน จะได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ให้คุณผู้ชมเลือกโปรไฟล์นะครับที่จะนำรถไปเล่นนะผมเอาโปรไฟล์นี้แหละ <laughs> โปรไฟล์นี้ไม่ ได้เล่นรถอะไรนะครับก็ไปตรง Mod Manager ครับวันนี้ผม test in 1.41 นะคุณผู้ชม นะฮะเดี๋ยวให้ดูเวอร์ชันแป๊บหนึ่ง 1.41 นะครับไม่ใช่ 1.40 นะครับแต่ mod เป็นของ 1.40 นะครับโอเคใช้ด้วยกันได้นะ 1.40 1.41 นะครับเข้าใจตามนี้ นะครับโอเค4ตัวล่าสุดเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่รถเข้าไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็พ่วง LED แล้วก็ เสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นั่นแหละนะครับโอเค ทีนี้เข้าเกมครับทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปตรง Truck Dealer เลยนะครับ แล้วก็มันมี Mod Dealer มาให้นะครับ แสดงว่า คันนี้เขา เอาไปทำทั้งคันนะครับ โอเค นี่มาละนะครับ International นะครับเอ้ย ติดบั๊กเหรอ ไม่นี่ ลองแต่งดูครับคุณผู้ชม 6x4 โอ้ไม่เอาดีกว่า เอา เฮ้ย เอาทำไมเป็นหัวสูงเฉย กด reset ก่อน ไม่เอาอยากได้แบบเตี้ยวอย่างนี้ standard นะครับ up แล้วก็ผมจะเลือกเป็น 6x4 นะครับ turning นะครับ turning อันนี้สั้นไปนะครับ ชอบแบบยาวๆนะ เครื่องยนต์นะครับก็เดิมๆนะครับ เดิมๆก็จะเป็นZM นะครับ N14 นะครับ turn แต่ว่าถ้าใครจะใส่CAT C15 น่าจะเป็นเครื่อง CAT นี่แหละ เอ๊ะ หรือว่ายังไงเนี่ยเอาใส่เครื่องเดิมไปก่อนครับ เดี๋ยว เครื่องยนต์เราไปเลือกเอาทีหลังได้นะคุณผู้ชม โอเค มัน 13 speed นะครับ 18 นะครับ 10 อันนี้ตามใจชอบนะฮะ มาดูภายในสักนิดหนึ่งนะฮะภายในเขาแต่งมาเรียบร้อย ตรงนี้เปลี่ยนไปนิดนึง ตรงสีเบาะนะฮะสีเบาะ โอเค มีสีให้เลือกนะครับคุณผู้ชม โอ้อันนี้สวย มีแบบไหนอีก แบบนี้แล้วกันนะครับ มันแปลกดี <laughs> เอาตัวนี้แหละ แล้วก็ ของแต่งครับ ติ๊กตรงนี้มีอาการค้างนิดนึง เพราะว่าของแต่งมันน่าจะเยอะนะ โอ้ อันนี้มันเป็น custom มันแบบแต่งมาให้เรียบร้อยคุณผู้ชม เนี่ยไฟตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เรามาใส่เพิ่มอีกนิดนึง ไฟแต่งครับที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้ เป็นสีเขียวแล้วกันครับ ไฟก็เยอะอยู่นะ คุณผู้ชมก็ไปเลือกเอานะครับ มันมีเยอะมาก โอเค ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ล่ะ อ๋อ มีโครมแล้วก็ธรรมดานะครับ เป็นธรรมดาก็ได้นะครับ สวยอยู่แล้วนะครับ นี่คือตรงไหนเนี่ย อ๋อ ครอบตรงนี้ ครอบล้อ ขึ้นมาตรงนี้น่าจะเป็นกระจกหรือเปล่า โอเค เอาแบบนี้สวยดี ว้าว แบบโครมครับผม สวยครับ ขึ้นมาตรงนี้ล่ะ อ๋อ ถังน้ำมันครับผม ไปอันนี้ไปแต่งเอาทีหลังได้นะครับคุณผู้ชม ก็มันเยอะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามไป ตรงนี้ ฟิล์ม Sun Vision ครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ไฟเนี่ยเดี๋ยวผมไปใส่เอาทีหลังนะครับ ประมาณนี้ ขึ้นมาอีก ตรงนี้ล่ะ เสาอากาศ มีบั๊กนิดนึงนะครับ ตรงนี้จุดสีแดงๆตรงนี้ ถ้าใช้กับ 1.40 ไม่มีบั๊กครับผมนะฮะ อันนี้เราไป ผมไป มันเป็นเกมมันอัพเป็น 1.41 นะครับ ก็ เราเปลี่ยนเวอร์ชันได้นะฮะ ผมมาลองเอามา test ดู อุ้ยมีใส่แบบ เท่ประมาณนี้ ข้างล่างก็ใส่ได้อีกนะ เท่ เท่มาก โอเค อ่ะ เรา ขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึง คืออะไรเนี่ย อ๋อ ไฟตรงนี้นะครับ ข้างหลังแล้วครับ โอ้ มีปีกด้วย โอ้ อันนี้น่าจะเป็นรถแบบ ที่เอาไว้ขนรถยนต์นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นไฟตรงนี้นะครับ ไฟด้านข้างตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ที่กั้นกระจกหมดเรียงครับเนี่ย ป้าย รอบตรงนี้ ต่อไปท่อครับผม ว้าว ผมอยากได้ท่อแบบตรงๆนะ นี่แบบนี้ นะครับ ผมเล็งไว้ก่อน ไปหมดแล้วเหรอ อันนี้ก็สวยนะ สวยอีกแบบนึง อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม แต่อันนี้มันดูแบบ มันใหญ่เกินนะครับ ใครชอบแบบไหนก็จัดไป ผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ครอบล้อครับ ประมาณนี้เลย ผมลืมใส่มอดล้อคุณผู้ชม <laughs> มันใส่มอดล้อได้นะเอ้ยตรงนี้มันแบบเอาออกดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว มีล้อมาให้ด้วยเหรอ เฮ้ย เท่มาก หมดหรือยังเนี่ย อ๋อ ไฟท้ายตรงนี้ normal โอ้ ไฟตรงนี้ไปแต่งได้นะครับ light combo combo นี่น่าจะเป็นแพ็คมาเลยนะครับ อันนี้ขวา combo ถอยหลัง combo ถอยหลัง แล้วก็อันนี้ แพ็ค น่าจะเป็นไฟแบบจอด ไฟเบรกอะไรประมาณนี้ โอเค ผมจะใส่ประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมไปแต่งแยกย่อยเอาทีหลังนะครับ แล้วก็ <coughs> มอด ผมว่ามอดล้อนี่เดี๋ยวผมจะใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าผมจะใส่มอดล้อเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวผมแปะลิงก์มอดล้อไว้ด้วยนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ โอเค มาดูภายในกันสักนิดนึงนะครับ นี่พวงมาลัยแต่งนะครับ นี่ล่ะ ว้าว นี่นะครับ แผงด้านหน้าตรงนี้ อันนี้สวยเรียบๆ ฟิล์มครับผม ออกก็ได้นะครับ ถ้ามันมืดนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย กลัวบั๊กมากเลย เห็นไว้ขาวๆอย่างนี้กลัวบั๊กมาก อ๋อ โอเค มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ อันนี้ กลัวบั๊กมาก แต่ก็เลือกครับ เพราะว่าผมไม่มีตกแต่งภายในไงคุณผู้ชม กลัวติดบั๊ก เราลองซื้อดูครับ เดี๋ยว ซื้อเลย ไม่รู้ว่าจะติดบั๊กหรือเปล่านะครับ ไม่ติดนะ ไม่ติดบั๊กครับคุณผู้ชม ใช้งานได้ปกติเลย เครื่องยนต์น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปแต่งพ่วงนะครับแต่งพ่วงก่อนเราไปดูพ่วงแต่งนะครับที่เราลงเมื่อกี้นะครับไป Trailer Purchase Card ครับผมน่าจะเป็น Custom 53 ตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นTime Lapse ให้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดู อ่ะทีนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ได้พ่วงมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็รับงานได้เลยนะครับก็ กดตัว M ดูนะครับแล้วก็กด Cargo Market ดู ครับรับงานได้นะครับปกติเลยนะครับโอเค ใช้งานได้ปกตินะครับอาจจะบางจุดอาจจะมีบั๊กบ้างนิดนึงนะครับเพราะว่า ผม test อีกกับเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวมีรถใหม่ๆสวยๆเจ๋งๆก็จะมาแนะนำอีกครับวันนี้ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ